พี่นนท์มีของใหม่มาให้เล่นเป็น spinner จากฝาน้ำทำง่ายหมุนดี ขั้นตอนแรกเตรียมฝาน้ำมา 6 ฝา 6 สี จากนั้นก็นำคัตเตอร์มากรีดในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนการกรีดก็กรีดระวังระวังกันด้วยนะครับผมใครกรีดไม่ได้ให้พี่ชายให้พ่อให้แม่กรีดให้นะครับผมให้เรากรีดแบบนี้ 2 อัน จากนั้นนำฝาสีขาวนะครับผมมาเจาะรูในลักษณะนี้นะครับผมเจาะให้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับแบบนี้ จากนั้นเราก็นำหลอดนะครับผมไซส์เล็กนะครับให้มันเข้ากันพอดีนะครับผมอย่าให้หลวมเกินไปนะครับเล็งด้านขวาด้านซ้ายให้เท่ากัน จากนั้นก็ติดกาวร้อนได้เลยนะครับกาวร้อนแห้งแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้วางไว้ก่อน จากนั้นเรานำคลิปมานะครับผมคลิปมา1อันนะครับจากนั้นเรานำคีมดัดนะครับดัดให้ลวดนะครับผม ให้ลวดมันตรงนะครับในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ตัดเราต้องการแค่นี้นะครับผมโอเค ขั้นตอนต่อไปเรางอนะครับผมงอลวดในลักษณะนี้ครึ่งเซนติเมตรแล้วก็มาติดตรงนี้เลยนะครับผมเอากาวร้อนติดแบบนี้ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผมตรงแบบนี้เลย จากนั้นเราก็เอาตัวนี้สอดเข้ามาปุ๊บอีกอันนึงนะครับผมอีกข้างหนึ่งเราก็ดัดแบบเดิมเลยนะครับผมจากนั้นเราก็ติดเหมือนเดิมในลักษณะนี้ก็จะได้แบบนี้เลยนี่ตัวสปินเราได้แล้วนะครับผมลองหมุนดูเด้หมุนดีเลยนะครับผมจากนั้นเราก็เอาฝาน้ำอีกสีหนึ่งนะครับผมมาติดเป็น3แฉกนะครับผม3อันนะครับติดในลักษณะนี้ให้เป็น3แฉกนะครับแฉกที่2นะครับผมแฉกที่3ขั้นตอนต่อไปให้เราเอาเหรียญ5มา3เหรียญเพื่อถ่วงน้ำหนักด้านในนะครับผมให้มันหมุนดีหมุนนานขึ้นสำหรับใครที่ดูแล้วยังงงๆหรือไม่เข้าใจชมคลิปเต็มทางช่อง YouTube โนทจิได้เลยครับผมชมได้เลย